แล้วทำไมถึงมีคำพูดที่ว่า ความรักทำให้คนตาบอดคะ
เรื่องนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ เวลาเราตกหลุมรัก สมองเราจะทำงานผิดปกติ ไม่เหมือนตอนปกติ สามารถเปรียบเทียบได้กับ สาม สภาพ อย่างแรกคือ เหมือนคนที่หมกมุ่น ย้ำคิดย้ำทำคิดวนเวียนแค่เรื่องเดียว อย่างที่สองคือ เหมือนคนที่สมองเสื่อม หลงลืม เหม่อลอยจำอะไรไม่ได้ และอย่างที่สามคือ เหมือนคนที่เสียสติ ตัดสินใจไม่ได้ มองไม่รอบด้านครับ
โห ฟังแล้วเหมือนอาการป่วยเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ที่จริงแล้วมันเป็นกลไกตามธรรมชาติ เพื่อที่จะให้เราโฟกัสกับการหาคู่ครับ ตามวิวัฒนาการ มนุษย์ต้องมีคู่เพื่อสืบพันธุ์ เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ ดังนั้นสมองเราจึงถูกตั้งโปรแกรมให้ตาบอดชั่วคราว เพื่อให้เราเลือกคู่ได้ครับ
ดีนะคะ ที่มันเป็นแค่ชั่วคราว ถ้าเป็นตลอดไปคงเป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะ ยังมีความรู้และเทคนิคการดูแลสุขภาพใจอีกมาก ตามไปดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube วิตามินใจนะคะ